กับซิงเกิลผลงานเพลงนี้ครับนางฟ้าหน้าฮ้านหนึ่งวันหนึ่งมาแรงหนึ่งล้านวิวครับ
เป็นสาวยุคใหม่หัวใจมักเสียงดนตรีแต่หน้าเวทีแล้วมันอดบ่ได้เพราะเจ้าหน้าให้คุณมันใหญ่คือไล่สไตล์ของนางฟ้านา ที่ใจผู้ผิดมีลิขสิทธิ์เด้อจ้าโปรไฟล์นางฟ้าเดี๋ยวหมดเวลาทำการมีโปรโมชั่นแค่ตอนที่อยู่หน้า มันก่อนกลับเมื่อบ้าน เพียงแต่จะเสียดอกโอ้ยยังไงจ้า เอาดองดองยังอยู่หน้าเวทีพอถึงไฟแสงสีดูดีมีออร่ามันหน้ามันต้องสมชายา นางฟ้าหน้าฮ้านทุกคนเรียกขานกันมาขยับเข้ามา นางฟ้าสิพาย อ้าวฮานี่ฟังเสียงยังฟังเสียงยาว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 ละวายยาวยาวพวกผู้บ่าวนะ ละมามวนน้ำกันสั่งสีสันในงานในงานละซอยกันวันนี้หน้าเวทียังหานางฟ้าสิพาเชิญเดละน้องพี่น้องไอ้ยังไงยังไงใจกูยังไงเด้อที่เด้อเด้อที่เด้อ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  มา โอ้ยเสียงทีมงานนักบอลดังๆนะจ้า เฮ้เฮ้ อีกรอบนะจ๊ะ มาดองดองยังอยู่หน้าเวทีพอถึงไฟแสงสีดูดีมีออร่ามันหน้ามันต้องสมชายา น้ำตาหน้าทุกคนเรียกขานกันมาขยับเข้ามา นางฟ้าสิพาย อีกรอบละกันจ้า อ้าวมานี่ฟังเสียงยังฟังเสียงยาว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 ละวายยาวยาวพวกผู้บ่าวนะ หน้าละมามวนน้ำกันสันสีสันในยามในงานละซอยกันวันนี้หน้าเวทียังหานางฟ้าสิพาเซินเดละนอนพี่น้องเอ้ยยังไงยังไงจะอยู่ยังไงเด้อที่เด้อเด้อที่เด้อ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  ยาวไป เอาดองดองยังอยู่หน้าเวทีพอถึงไฟแสงสีดูดีมีออร่ามันหน้ามันต้องสมชายาน้ำตาหน้าฮานทุกคนเรียกขานกันมาขยับเข้ามา นางฟ้าสิพาย อาจารย์อยู่บ่เป็นยังไงนะแม่นะ เดี๋ยวยอดมาซอยกันให้เราถึงทุกคนกันละกันจ้า บอลนั้นบานก็แม่บอลนั้นบานเนอะ เฮ้อเฮ้อ หนึ่งสิบนิ้วรัตนาพรผู้อ่อนไหว แฟนยิ่งใจที่มาชมด้วยใจว่างฝากแฟนๆช่วยเชียร์ให้เด่นดังให้สมหวังดังใจตลอดมา ขอศรัทธาแฟนจ้าช่วยเชียร์หน่อยหนูยังคอยแรงใจที่ส่งหา รัตนาพรชื่อนี้อย่าลืมลาโอ้แฟนจ๋าอย่าลืมแม่ห่างไกลหม้อเป็นหมอลำใด ลำได้บอกผู้สอนมาได้ยินอาจารย์ตำนาครินทร์ผู้เกียรติก่อนทั้งสิ่งทั้งสนห้องเราใส่แค่สมมาแม่ได้เรียนรู้ดอกทั้งศิลป์จึงได้ลำหากินทรงเรียนเจ้าของใด สิทธิ์ยังไหวบุญคุณผู้ผู้อยู่ทรงสิทธิ์ยังไหวบุญคุณผู้ผู้อยู่ทรงให้ดำรงเอาไว้เป็นเนื้อใจผู้สอนแยงคือเห็นแจ้งเปิดทางวันนี้มัวมองเป็นภูมิตามดังพ้องพ่อประกอบของผู้ใด แต่อย่างไรหนูยังสู้ทนอยากออกจากความจนมวนที่ดินหา อาชีพหมอลำจะเป็นสิ่งบูชา อาชีพหมอลำจะเป็นสิ่งบูชาขอแค่ท่านศรัทธาช่วยเป็นยาเติมใจ เหนื่อยกายแต่ใจคุณสู้เอาความลบหลู่เป็นพลังก้าวไป เส้นทางมันอาจจะถึงเส้นชัย เส้นทางมันอาจจะถึงเส้นชัยขอแค่เรียงใจของแฟนไม่เห็นหลังขอเคียงข้างกับใจแฟนทุกที ขอเคียงข้างกับใจแฟนทุกทีที่มาชมมือนี้ มือนี้มีสุขล้นอย่ามนมองฟังลำหลอกละวันไงมาเดือถูกทางหวยรวยเบอร์เด้อแฟนอย่ามีหอนไปมาฟอนให้เงินห้องดอกมาไปมาฟอนให้เงินห้องดอกมาผู้พัฒนาให้ได้เงินเลือดใส่ดอกอยู่มือรวยสุมือให้มีคนนับถือหลายทั้งเป็นหญิงแฟนชายให้สุขกายสบายลงให้คนนับหน้าถือตาให้เจ้าภาพศรัทธานั้นจงเจริญความเจ็บปวดอย่าได้มาเผชิญความเจ็บปวดอย่าได้มาเผชิญจะนอนหรือเดินให้โชคดีโชค หากมีงานจากเมืองเก่าอย่าลืมส่งข่าวหนูมาทำอีกที รัตนาพรก็พร้อมยินดี รัตนาพรก็พร้อมยินดีพร้อมรับใส่น้องพี่แฟนแฟนอีกฉันขอฝากไว้ในหัวใจดอกคือเก่าขอฝากไว้ในหัวใจดอกคือเก่ารัตนาพรเด้อเจ้าคนเขาคำว่า อย่าลืมฝากอย่าพากยังอย่าลืมลงคอยหนูยังคอ ทำใจแฟนของพี่สิหยุดนะ ขอบพระคุณนะคะ เฮ้ยเฮ้ยมา อย่ามา ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณความรักความแพงกันแล้วกันนะคะเด้อ เสียงปรบมือสวยๆอีกรอบกันแล้วกันจ้า ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะ ผู้ใดปรบมือขอให้ร่ำให้รวยให้ถือหวยน้ำกันมืออื่นเด้อจ้า ค่ะแล้วก็ขอฝากผลงานเพลงใหม่เลยเด้อจ้าเด้อผลงานเพลงเอิญฮักนางเอกหน่อยค่ะปล่อยวันที่สิบแปดเวลาเก้านาฬิกาเป็นต้นไปเด้อค่ะเด้อฝากซอยดันซอยเชียร์เป็นกำลังใจให้น้องอุ๋งอิงเนเด้อจ้า
ท้ายคลิปนี้ครับฝากไปถึงบรรดาแฟนๆสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับกับลำเพลินออนไลน์ช่วงลอยกระทงลำเพลินเจริญใจครับจากวันที่
สิบแปดถึงวันที่ยี่สิบเก้าค่ะ
สิบสองมือรวดเลยครับสิบสองมือผ่านงานปิดทองฝังลูกนิมิตครับนี่ก็คือลำเพลินออนไลน์ครับศิลปินรับเชิญบนเวทีสาวน้อยเพลงครับกสิมีศิลปินจากแกรมมี่โกลด์ครับคุณลำยองหนองหินฮาวแล้วก็คุณดอกอ้อทุ่งทองแกรมมี่โกลด์แล้วก็คุณพชิหนองหินฮาวแล้วก็นะครับน้องบาสปัทมนันท์แล้วก็ไอแม่นมณีวันครับศิลปินห้าคนครับ พี่น้องครับ เริ่มตั้งแต่วันที่สิบแปดถึงวันที่ยี่สิบเก้าครับเงื่อนไขเดิมบัญชีเดิมทักไปซื้อบัตรได้ที่ครับเนี่ย สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจเงื่อนไขเดิมบัญชีเดิมเด้อพี่น้องเด้อครับมวนแท้แน่นอนกับเพลงใหม่อุ้งอิงความครับผลงานเพลง
โชว์ใหม่ของหลาค่ะกับผลงานเพลงเอิ้นฮักนางเอกหน่อยค่ะ ปรับสคริปต์ใหม่พี่น้อง
ขับเพลงไปวันที่สิบแปดเก้าโมงเช้าครับแล้วก็มือออนไลน์กับวันที่สิบแปดเริ่มมือแรกเลยครับแล้วก็ว่าสิเป็นเพลงนุ่มโจครับยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นอายครับวันที่ยี่สิบสี่เก้าโมงเช้าครับแต่ว่าพี่น้องเขากุ้มไปว่ามือนั้นสีลองเพลงไม่โชว์ไม่เริ่มตั้งแต่วันที่สิบแปดถึงวันที่ยี่สิบเก้าศิลปินห้าคนพี่น้องครับรีบซื้อบัตรจองตั๋วได้เลยเขากลุ่มได้เลยขอแรงสนับสนุนจากพ่อพ่อแม่แม่
ค่ะลากาขอฝากพ่อพ่อแม่แม่ติดตามผลงานเพลงใหม่หลานในเด้อจ้าลากาอย่าลืมเข้ากลุ่มค่ะ พี่น้องวันที่ สิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ สิบสอง วันค่ะ ศิลปินมากมายเนาะค่ะเนาะกับบัตรราคา
จาก หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบแปด บาทเหลือ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ คือผมอยากสนับสนุนให้พี่น้องเขากุ้มปิดด้วยกันเหมาไปเลยครับเหมาเหมาสุดคุ้มครับแล้วก็หลายคนถามมาว่ามีมือต่อมือป่ะครับมีลิงแบบเคยซื้อแบบว่าสามมือต่อลิงหนึ่งมีครับวันต่อวันก็คือหนึ่งร้อยเก้าบาทเพราะเรามีโชว์ใหม่แล้วก็ศิลปินรับเชิญแล้วก็ครับมือต่อมือคือหนึ่งร้อยเก้าบาทแล้วก็ มือไอ้หนึ่งลิงสามมือครับสามมือก็จะมีศิลปิน แต่ละสามวันหรือแต่ละหนึ่งลิงนะครับอ่าก็จะมีศิลปินนะครับ ฉะนั้นคือสามมือในหนึ่งลิงในราคาสองร้อยเก้าสิบบาทครับสองร้อยเก้าสิบบาทแต่ว่าสันมือต่อมือหนึ่งร้อยเก้าบาทแต่ว่าเหมาไปเลยครับสุดคุ้มจากหนึ่งร้อยเอ้ยจาก หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบแปด บาทเหลือเพียงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาททักไปที่สาวน้อยเพชรบันแพงแฟนเพจแอดมินรอครับไปแล้วครับสวัสดีสวัสดีครับพอกันในกลุ่มปิดครับ